ก่อนจะมาเป็นครูนี่ก็เป็นลูกศิษย์ก่อนนะคะคือบ้านเดิมนี่เกิดที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะเป็นที่ชื่อขึ้นชื่อว่าท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะท่านก็ เกิดที่นั่นนะคะก็เลย เข้ามาเป็นลูกศิษย์ท่านนะโดยการตามพี่ชาย สองคนอาจารย์สิรินักดนตรีอาจารย์ชรินนักดนตรีเข้ามาเป็นลูกศิษย์คุณครูก่อนท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะทีนี้พื้นฐานเดิมคือของครูเนี่ย ที่บ้านมีวงดนตรีก็หัดตั้งแต่ เจ็ดแปด ขวบเรื่องดนตรีไทยนะคะก็เป็นมาตั้งแต่นั่นคุณพ่อสอนนะคะนี้พออายุสิบห้าคุณพ่อเห็นท่าทางเอ๊ะจะไปได้หลายหลายทางทั้งขับร้องทั้งขิมทั้งระนาดอะไรเงี้ยนะฮะก็เป็นมาก็มาฝากตัวกับท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะนะฮะก็เป็นลูกศิษย์แล้วก็กินนอนที่บ้านท่านเลย <laughs> ก็เป็นลูกศิษย์อยู่ท่านก็ครั้งแรกที่เข้ามาก็มาต่อทาง ดนตรีไทย นะคะก็มาหัด ตีฆ้องก่อนเพลงแสนคำนึงเดี่ยวคล้องอะไรเงี้ยนะฮะ ทั้งร้องเอ่อ หัดดนตรีไทย แล้วก็ร้องเพลงนะฮะเพลงสมัยก่อนก็ต้องเป็นเพลงเถา สามชั้นสองชั้นหนึ่งชั้นอะไรเงี้ยก็หัดร้องไปด้วยหัดร้องเสร็จแล้วก็อีกพักหนึ่ง ที่ ที่บ้านท่านครูก็ อาจารย์รัตดาศิลปะบรรเลงก็เป็นนาฏศิลป์แล้วก็มีตั้งเป็นโรงเรียน ภควลีนาฏดุริยางค์คุณครูก็เลยจับให้รำด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็น หลายๆอย่างดนตรีก่อนแล้วมาร้องเพลงแล้วก็มาเป็นนาฏศิลป์พอ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ท่านอาจารย์บรรเลงซึ่งก็คือลูกของ ท่านครูหลวงประดิษฐ์เห็นแววว่า จะพอสอนขับร้องได้เพราะว่าสวนสุนันทาช่วงนั้นก็ขาดครูขับร้อง ท่านก็เลยแนะนำให้มาสมัคร ที่โรงเรียนสวนสุนันทาก็มีสอบกันสองคนวัดผลว่า ใครเป็นยังไง ผลสุดท้ายก็ได้อยู่ที่สวนสุนันทาตั้งแต่พศ เข้ามาสอนสวนสุนันทาขั้นแรกก็สอนประถมก่อน ช่วงนั้นก็มีแค่ปหนึ่งปสองปสามปสี่มีสี่ชั้นนะฮะก็ สอนขับร้องชั้นประถมก็ยังเป็นเพลงในหลักสูตรเดิมนะฮะเป็นเพลงไทย เพลงไทย สองชั้น ตามหลักสูตรเขาก็มีเอื้อน ใครมาเป็นเจ้าเข้าครองก็มีเอื้อนมีอะไรเพลงหลักสูตรเดิมเป็นอย่างนั้น ทีนี้ก็พอสอนไปเด็กก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้างมันเอื้อนเยอะเหลือเกินบางคนก็นั่งหลับหลังชั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดความทุกข์เอ๊ะเราจะทำยังไงดีก็ไปบ่นให้คุณครูฟังว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยค่ะสอนเพลงไทยอยู่พักหนึ่ง จนเกิดการ คณะกรรมการวิทยุโรงเรียนท่านคุณหญิงชิ้น แล้วก็ท่านอาจารย์บรรเลง ก็คิด ทำเปลี่ยนแปลงเรื่องเพลงนะฮะเปลี่ยนเป็นว่าแทนที่จะมีเอื้อนก็ใส่เนื้อร้องเต็มนะฮะใส่ให้เต็มตามทำนองเพลงก็ไม่ต้องเอื้อนก็จะร้องง่ายขึ้น เด็กก็คงจะสนใจขึ้นนะฮะก็เลยอ่ะ ก็ตามตามหลักสูตรก็หลักสูตรตอนนั้นรู้สึกจะ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หรืออะไรเนี่ยนะก็เป็นตามนั้นก็นำมาสอน แล้วก็เกิดวิทยุศึกษาขึ้น นะฮะ ก็เป็นคนร้องเพลง เริ่มต้นเลยคือเพลงช้างง่ายมากที่สุดท่านคุณหญิงชิ้นท่านแต่ง ก็ร้องเพลงช้างเพลงช้างทีนี้ในเมื่อนั่งร้องเฉยๆแทนที่จะให้เด็ก ตบจังหวะเคาะมืออะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย มันมันน่าจะทำ คิดเด็ดดัดแปลงเราก็เป็นครูสอนก็ต้องคิด ช่วยเด็กด้วยนะฮะก็เลยคิดวิธีตบมือตามคำร้องตามจังหวะ เป็นช่วงๆอะไรอย่างนี้ก็คิดต้องต้องทำตัวอย่างให้ดูอย่างเช่นจะยกตัวอย่างนะฮะอย่างเพลงช้างนี่ถ้าเราตบตามจังหวะก็จะไปเรื่อยๆ ช้างช้างช้างหนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกมันยาวเรียกว่างวงสองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวอันนี้เรียกว่าตบตามจังหวะของเพลงนะฮะนี่ก็คิดหาวิธีเอาหนูลองตบตามคำร้องซิตรงไหนมีคำร้องหนูตบนะฮะเอาเอาแค่บรรทัดเดียวนะฮะ ช้างช้างช้าง หนูรู้จักช้างหรือเปล่าเนี่ย ก็สนุกขึ้นใช่ไหมฮะสนุกสนานขึ้นเอาหาวิธีอีกเอาช่วงละสองจังหวะกับสามจังหวะสินะฮะ ช้างช้างช้างหนูรู้จักช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกมันยาวเรียกว่างวงสองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวเด็กก็ชักสนุกขึ้นแล้วไม่เบื่อเรื่องเพลงไทยแล้วนะฮะก็มีมีหลายแบบที่เราจะคิดทำนะคะนี่เพียงยกตัวอย่างว่าครูผู้สอนต้องหาวิธี ให้เด็กไม่เบื่อในการร้องเพลงไทยนะคะ อ่าพอมาเรื่องของจังหวะแล้ว อพอดีครูเป็นนาฏศิลป์ด้วย เราก็หาคิดวิธีเออคุยกับเด็กก่อนสิมีแผนภูมิให้เด็กชาร์ตเรียกว่าชาร์ตเพลงมีเนื้อเพลงมีรูปช้างแขวน บอกหนูหนูรู้จักช้างไหมเคยเห็นไหมคุยกับเขาก่อนช้างมันตัวเป็นยังไงแล้วมันมีอะไรเขาก็จะตอบเรานะฮะแล้วทีนี้ก็ในเมื่อร้องได้แล้วตบจังหวะได้แล้วเรามาทำท่ากันไหม อ่าก็ชักชวนเขาช้างตัวเล็กหรือตัวใหญ่เขาก็จะบอกว่าตัวใหญ่ เราอ้าวตัวใหญ่ทำยังไงโก่งแขนออกไปอ่าแล้วช้างมันเดินช้าหรือเดินเร็ว เด็กก็จะบอกมันช้างตัวมันใหญ่มันเดินช้านะไม่ช้างช้างช้างเราร้องไปสามช้างแต่เราเดินกี่ก้าวเขาก็จะตอบเราได้ว่าเดินสองก้าวนะฮะอ้าวถูกต้องแล้วอ้าวทีนี้เรามาทำท่าช้างเขาก็ลุกขึ้นกันทำท่าช้างทั้งห้องเลยนะฮะ ช้างช้างช้างหนูรู้จักช้างหรือเปล่า เอาช้างมันตัวโตใช่ไหมทำโตสิช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกมันยาวเรียกว่างวงนะนะสองเขี้ยวข้างงวงเรียกว่างา มีหูหูใหญ่ใช่ไหมเอาปัดหูมีหูมีตา หางยาวข้างหลังก็ชี้เป็นหางยาวเนี่ยนะคิดใส่ท่าเข้าไปแล้วมันมีไม่ใช่เฉพาะเพลงช้างนะเพลงอะไรก็ได้ที่มันเหมาะที่จะทำท่าใส่ อีกสักเพลงหนึ่งอย่างเพลงท่านคุณหญิงชิ้นน่ะอยากเป็นอะไรนะ ครั้งแรกจะก่อนอยากเป็นกบห้าให้นะคะกบก็ออกมากระโดดมาอยากเป็นกบห้าให้หยองหยองออกมา ร้องอ๊อฟอ๊อฟอะอ๊อฟอ๊อฟ อ๊อฟอ๊อฟ <laughs> ให้เขาทำตามสนุกสนานนะ เอ่อ อ๊อฟอ๊อฟในกอหญ้าก็กระโดดหายเข้าไป อยากเป็นปลาเอาปลาออกมา อยากเป็นปลาพ้นน้ำดำผุด ว่ายปลาก็หายเข้าไป อยากเป็นเป็ด เป็ดก็ กาบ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 เอาหัวเข่าชนกันขาแยกเดินออกมาฮ่าให้เออกับกาบ ว่ายนะไป อยากเป็นกระต่ายอากระต่ายหูสองข้างกระโดดหยองแยงออกมา เนี่ยฮะทั้งหมดอยากเป็นกระต่ายโลดเต้นเล่นแสงจันทร์นะต่อไปเป็นนกอยากเป็นนกนกก็ออกมาทีละคน น้อยๆเหินลอยฟ้าก็เขย่งขาหายเข้าไป อยากเป็นม้าม้าก็ <laughs> วิ่งออกมาชูยกขาหน้าแล้วก็หายเข้าไปคือบทบาทคนละนิดละหน่อยเท่านั้นนะ อยากเป็นไก่ นะร้องขันจ้าก็เอกเอกเอก อยากเป็นไก่ ขันจ้า นะ ทาตะวันสุดท้ายก็จะเป็นเด็กผู้ชายออกมาหรือผู้หญิงก็ตามอยากเป็นเด็กคนขยัน ดีกว่า เอยอ่ะเนี่ยอย่างละนิดละหน่อยใส่ท่าเข้าไปสนุกสนาน แล้วถ้าเราสามารถที่จะทำเป็น รูปไอไออุปกรณ์สวมศีรษะเป็นสัตว์อะไรก็สวมก็ยิ่งสนุกใหญ่ นี่คือวิธีคิดค้นที่เราครูผู้สอนหาวิธีไม่ให้เด็กเบื่อในเรื่องเพลงไทยเรื่องเรื่องสอนเพลงเด็กเนี่ยนะคะ คุณหญิงชิ้นท่านกำชับมากที่สุดเลยว่าเวลาสอนเด็กเนี่ย เพื่อให้เด็กจำตัวอย่างที่ดีต่อไปเพราะฉะนั้นคำร้องก็ดีคำพูดก็ดีอะไรก็ดีคำควบกล้ำรอเรือเอ่อรอเรือรอลิงต้องชัดเจนเวลาเพราะครูเป็นคนร้องเพลง
อืม
อยู่ที่โรงเรียนเพราะฉะนั้นกำชับเรื่องนี้มากท่านท่านไม่ยอมเลยถ้าอันไหน <laughs> ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเป็นบุญของตัวครูเองที่ว่าได้ครูดี
อืม อืมโอเค
<laughs> เพลงก็พม่าเขวค่ะทำนองพม่าเขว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 เสแสงแปลงเป็นพม่านี่ก็บรรยายนะฮะถือกลองอย่างย่องออกมาเอาว่าทุงยาบาเลเอาว่าทุงยาบาเล
อืม อืม
เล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 ไอเลเลนี่ก็คือพม่านะฮะถือกลองแต่งตัวเป็นพม่า
อืม อืม
ก็ในเนื้อเพลงส่วนมากก็จะบรรยายถึงเรื่องการแต่งตัวของแต่ละชาติ
อืม
ลาวก็เป็นลาวอะไรอย่างนี้ค่ะก็เหืมือนกับละครโรงใหญ่อะถ้าเป็นละครพันทางก็จะมีแขกมีจีนมีพม่าอะไรอย่างนี้ส่วนมากแล้วเพลงที่บรรจุท่านอาจารย์ก็จะบรรจุเพลงตามเชื้อชาตินั้น
อ ม อืมโอเค
ฮะ <laughs> สอนสอนฝึกหัดครูช่วงเย็นฮะก็มีค่ะก็สอนเพลงไทยเนี่ยสอนเอ่อนาคราชแขกบราเทศอะไรต่ออะไรพวกนี้แต่ใช้ทำนองเพลงไทยไม่ไม่ไม่ใช่คำร้องเต็มทำนองนะฮะใช้มีเอื้อนถ้าถ้าเป็นเรื่องของละครเพลงร้องนี่ก็เชิญมาจากศิลปากรอาจารย์จรุนศรีวีระวานิชและอาจารย์ประทินพวงสำลีค่ะมาช่วยแต่ด้านเรื่องละครนะฮะเพราะว่าเราแสดงละครหรือการแสดงชุดต่างๆก็ใช้พวกนี้ค่ะของครูก็จะเป็นด้านดนตรีร้องเพลงที่ช่วยเขาได้นะฮะแล้วก็สลับฉาก
ได้ อืม อืม
แต่ถ้าตัวเอกๆนี่ยังยังไม่ถนัดฮะเพราะว่าเราอาศัยดนตรีคนละนาดได้มาแล้วก็เล่นอะไรร้องไปด้วยตีไปด้วยฮะ
เป็นฝ่ายสม
ก็ทุนทุนรายจ่ายไม่ต้องไปทำ
เป็นฝ่ายสมทบใครขาดอาจารย์ไปแทน
<laughs> ฝ่ายสมทบ ช่วยเขาได้
โอเคครับแล้ว
<laughs> คือส่วนมากก็จะจบฝึกหัดครูไป
อืม
ก็จะไปเป็นอาจารย์ตามวิทยาลัยครูต่างๆอันนี้ก็เอ่อเขาก็จะเชิญเรามานะฮะเชิญมาไปสาธิตให้พวกพวกครูต่างจังหวัดสาธิตวิธีสอนสอนอย่างนี้อย่างนี้ฮะก็เอาวิธีสอนที่เราสอนเด็กเนี่ยก็เหมือนกับสอนอสลเหมือนกันอสลก็จะเล่นว่าเรื่องเพลงเด็ก นะคะก็มีภาคทฤษฎีนี่จะอยู่ตอนเช้า นะฮะอาจารย์ท่านที่สอนทฤษฎีส่วนภาคบ่ายจะเป็นภาคปฏิบัติ ก็คือพวกครูที่สอนปฏิบัติเนี่ยเริ่มเพลงช้าเพลงเร็วสักนิดหน่อยนึงคือไม่เต็มแล้วก็เป็นชุดเบ็ดเตล็ดเขาเรียกว่าชุดเบ็ดเตล็ดฟ้อนเล็บพม่าเขว อะไรพวกนี้ค่ะง่ายๆเป็นช่วงสั้นๆชุดสั้นๆก็เป็นภาคบ่ายแล้วชั่วโมงไหนจะมีวิธีสอนเพลงเด็กก็คือเรา สอนเพลงทำท่าโอ๊ยเขาสนุกสนาน
อืม
ผลักเก้าอี้เต็มรั้วแล้วที่ว่างตรงกลาง <laughs> ทำท่าเขาก็เป็นเป็นช้างเป็นอะไรกันได้อ่ะเขาก็ไม่อายเขาหัวเราะสนุกสนาน
อืม
วิทยุโรงเรียนนี่ก็อัดมาตลอดนะฮะตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหกเพลงก็จะแบ่งกันปหนึ่งปสองชุดหนึ่งปสามปสี่ชุดหนึ่งอ่าคุณหญิงชิ้น
หนึ่งชิ้น
อ่าคุณหญิงชิ้นอาจารย์บรรเลงเพลงด้วย แล้วเนื้อเพลงแต่ละชั้นแต่ละห้องนี่มีความหมายทุกเพลงค่ะ อย่างเช่นเพลงเนี่ยวันที่เดือนหน้าที่จะถึงอาสาฬหบูชาท่านก็แต่งอย่างนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างนิดนึงนะฮะ <coughs> เดือนแปดสิบห้าค่ำประจำปี เพ็ญดิถี อาสาฬหบูชา พระพุทธองค์ ทรงแสดงปฐมเทศนา ทรงเทศนาแก่ปัญจวัคคีย์ที่ป่ามฤคทายวัน เหตุการณ์ในวันนี้เป็นที่มีความสำคัญ สามอย่างเกิดขึ้นพลัน คือเป็นวันตั้งพุทธศาสนา มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบองค์มา รวมเป็นไตร รัตนาช่วยชาวประชา ให้ร่มเย็น เนี่ยเนื้อเพลงมีความหมายเด็กรู้หมดเลย
อืม
วันสำคัญอันนี้ เกิดขึ้นมาอะไรเป็นยังไงใช่ไหมฮะท่านแต่งท่านแต่งแบบให้มีประโยชน์
อืม
<laughs> ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> ก็ช่วยได้หลายอย่างมันต้องประกอบกันนะฮะ <coughs> เป็นนาฏศิลป์ถ้าไม่มีดนตรีก็ไม่ได้ ใช่ไหมฮะ เป็นนาฏศิลป์ไม่มีร้องก็ไม่ได้มันต้องมีเนื้อร้องมันต้องมีท่ารำมันต้องมีเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันทั้งสามอย่าง ทีนี้มันมีปัญหาอยู่นิดนึงเอ่อคุณคิดว่าอย่างคนเป็น นาฏศิลป์ควรจะร้องเพลงได้ไม่ใช่รำอย่างเดียว ต้องรู้ทำนองต้องรู้เนื้อร้องมันถึงจะทำให้ตัวง่ายขึ้นใช่ไหมฮะในความคิดของตัวเองนะ แล้วส่วนคนที่เป็นนักร้องเพลงไทยร้องสามชั้นสองชั้นไม่จำเป็นต้องรอดนาฏศิลป์เป็นฉันร้องได้อย่างเดียวพอแล้วเพราะฉะนั้นคนที่เรียนนาฏศิลป์จำเป็นต้องรู้เพลงต้องรู้ทำนองค่ะมีความสำคัญตรงนี้มันผูกพันกันอยู่ ไม่ให้เราอยู่นิ่งไม่ใช่เขามายังไงก็มาอย่างนั้นแต่เราจะต้องพัฒนาตัวเองความคิดตัวเราเองจะทำยังไงไงให้เด็กสนใจให้เด็กขยันเรียนไม่เกลียดเพลงไทยให้ชอบเพลงไทยกระโดดโลดเต้นอยู่ที่ตัวครูค่ะต้องคิด ต้องคิดต้องหาวิธี สนุกสนานสิฮะอย่างเพลงสากลนี้ถ้าทำท่าไม่ได้นะเราก็จะแบ่งเด็กเป็นสามกลุ่มนะ อ่าตะละแลกแตกตึงแตกตึงแตกตึงตะละแลกแตกตึงแตกตึงแตกตึงแบ่งเด็กเป็นสามพวกนี่เพลงสากลนะทำนองนี้เธอเป็นเธอแทนที่จะนั่งร้องเฉยๆเธอก็แบ่งกันไป อ่ายี่สิบคนตรงนี้สิบคนนะเอาแต่ที่กลองที่กลองแท็ก ตะละแลกแท็กหยุดนะอย่าไปแทรกเขานะ ตึงแล้วก็เธอแทรกตรงนี้ตะละแลกแท็กตึงแท็กตึงแท็กตึงตะละแลกแท็กตึงแท็กตึงแท็กตึงอะไรเงี้ยเขาก็จะสนุกสนานรู้จักเพลงโดยไม่ต้องมาไม่ต้องทำท่าก็ได้แต่ให้รู้จักจังหวะของเพลงทุกคนต้องรู้จัก จังหวะต้องมีในใจร้องเพลงค่ะก็สอน พลิกแพลงไปเรื่อยๆพอเราฝึกเด็กเนี่ยนะครูก็ ช่วงหลังนี่จะมีกระทรวง พวกวิทยาครูเนี่ยจะออกต่างประเทศเยอะเขาเรียกอะไร festival งานงานแสดงร่วมร่วมกันอ่ะ เด็กประถมก็ไปส่วนครูก็ไปแต่ไม่ได้ไปพร้อมกันนะ ส่วนประถมก็ต้องไปส่วนครูครูไปมาหลายประเทศเออสอนเด็กโตก็ต้องเป็นหลักเป็นฐานเป็นกี้เป็นการไปหน่อยนึงนะฮะไม่ต้องไปสนุกสนานอะไรเท่าไหร่อ่ะเป็นวิชาการแต่เด็กประถมนี่ต้องสนุกสนานเอาอารมณ์ใส่อ่าสนุกกับเขาอย่าไปเธอไหมนะดุไม่ได้เลยเด็กประถม เราต้องสนุกกับเขา ต้องอารมณ์ดี ไม่โกรธไม่ดุ <laughs> ถ้าสอนเด็กนะ ถ้าสอนผู้ใหญ่ก็กลางๆหน้าเฉยๆแต่เด็กนี่ต้องยิ้มตลอดเวลาบอกเขาเนี่ยบอกเนี่ยเธอจะเป็นลิงเป็นช้างเป็นม้าอะไรเธอต้องทำให้ได้นะอ่าอย่ามาฉันไม่เอาไม่เอาไม่ได้เป็นช้างก็ต้องเป็นช้างเป็นเอ่ออะไรอะเต่าก็ต้องเป็นเต่าเป็นกาเป็นนกอะไรเธอต้องเป็นให้ได้ทุกๆอย่างออกไปสอนเขาเนี่ยเพราะที่โรงเรียนตึกประถมที่สอนอยู่ก็มีนักเรียนจากครูลงมา มา สอนฝึกสอนฝึกสอนค่ะ แล้วเขาก็ได้ จากเราไป แล้วก็ภูมิใจอ่ะดีใจหน่อยที่ว่าแต่มาตอนนี้ ไม่เห็นนะฮะ ไม่เห็นที่ไหน ก็พัฒนาให้มันง่ายขึ้น ดีขึ้นสนุกขึ้นอ่า คือของเดิมมันยาก แล้วก็ทำให้ไม่อยากเรียนไม่อยากรู้ไม่แลทั้งสิ้นมันคือเพลงไทยเราไม่ได้ดูถูกเพลงไทยนะแต่ว่าเราพัฒนาอะไรที่มันทำให้ง่ายขึ้นร้องง่ายขึ้นคือใช้ทำนองเดิมท่านครูท่านก็แต่งตามอารมณ์เพลงด้วยท่านก็ตามเพลงอะค่ะเรียกว่าไม่ไปฝืนว่าฉันจะต้องอย่างนี้จะต้องเอาอย่างนี้ได้ไม่ใช่
อืม
ปรับปรุง ปรับปรุงเข้าหาหลักสูตร
อืม
<laughs> ท่านท่านอาจารย์ท่านแต่งเนี่ยท่านก็ต้องปรับนะฮะเข้าหา ทำนองเพลงให้ง่ายขึ้นให้ร้องง่ายขึ้นให้ไม่ยากแล้วก็ต้องต้องต้องช่วยเหลือกันนะคะ ท่านก็เป็นคณะกรรมการวิทยุโรงเรียนท่านก็เสนอว่าควรอย่างนี้ดีไหมอะไรเขาก็ปรับปรุงหลักสูตรเข้ามาหา
อืม
ก็มีตึกรามบ้านช่องอะไรขึ้นเยอะเลยเข้าไปทีหนึ่งก็งงเหมือนกัน
อืม
หาตึกเก่าเราไม่เจอ
อืม
<laughs> แต่แต่ครูที่สอนสอนเอ่อตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จนถึง เอ่อสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเกษียณแต่ครูยังสอนอยู่ สอนตอนเย็นสอนเครื่องสายฮะตั้งวงเครื่องสายประถมตั้งวงอังกะลุงให้ประถม ในระหว่างนะฮะแต่หลังจากเกษียณแล้วนี่ก็ ยังไปสอนอยู่ตอนเย็นๆแล้วก็พอหกสิบ เอ่อพศ ตั้งแต่เกษียณมาเนี่ยวันเสาร์ เขาก็ให้ไปสอนเฉพาะวันเสาร์วันเสาร์นี่จะรับเด็กทั่วไปครูบาอาจารย์มาจะมีหลายระดับเอ่อเด็ก ชั้นที่หนึ่งชั้นสองชั้นสามคือพวกครู จะมาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อเอาไปสอนตามโรงเรียนของตัวเองค่ะครูก็ยังสอนอยู่จนอายุแปดสิบห้า พอโควิดมาครูหยุด ตอนนี้ครูแปดสิบเก้าเต็มแล้วก็ พอโควิดมาก็ไปกับโควิดด้วยไม่ย้อนกลับไป
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> เขาปิดเขาไหวสมองมันถึงไม่ไม่สั่งงานไงฮะจำอะไรก็ไม่ได้บางทีลูกศิษย์ถามเพลงมา
อืม
อะไรบอกเดี๋ยวให้ครูนึกก่อน จำไม่ได้ฮะ